อ๋อกูฟิกเข้าไปข้างหน้าทำไม เอาหน่อยเว้ยให้สวย ผมฟิกไปข้างหน้าทำไม
แต่แต้มเราตามอ่ะเล่นเลยปะ เฮ้ยเล่นได้นะเนี่ย
อือฮึ เดี๋ยวตัวเดียว
ก่อนก่อนก่อนที่พี่จะสงสารใคร สงสารกูก่อน
ของครบจัดเซอร์ไนท์กู
โอ้โหสมสารเลยกู
แล้วมันจะป่าด้วยปะ
ใช่ เซอร์ไนท์คิกป่าไอ้แค่แต่เสือกตีเลน
เอ้า เอ้า อะไรวะแล้วมันตีเลนทำไมแล้วมึงดูดเวลกูไปด้วยนะเนี่ย
เอ้า ไม่ไม่มันตำนานเพื่อนมันคือการเล่นของตำนานมึงเข้าใจตำนานปะมึงเข้าใจตำนานปะ
อ๋อว่ะ
คนดูคนดูพิมพ์ Hello YouTube รอได้เลยจริง <laughs> โอ้ยากว่ะ อ่า ไอ้เชี่ย เซอร์ไนท์โดนกระทืบกลางป่าเลยซันเซ็ต
ให้กูทำไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แล้วมันฟาร์มป่าช้าเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
<laughs>
อะไรวะ
กูกูรู้สึกแบบไอ้เหี้ยเกมนี้นึกคิดซะว่าเล่นเอาคอนเทนต์แล้วกัน
ไม่น่ารอดแล้วข้างล่าง
โอ้ยเกือบดีนะกูชิ่งโดน มันยิงอะไรวะน่ะ Oh my god ล่าสุดคือไม่กลับป่าแล้วนะล่าสุดคืออยู่ยืนเลนแล้วนะ
ศิสวะได้คอนเทนต์ลงช่อง โอ้ยผมไม่ค่อยได้ลงอะดีก็มีเวลาเลยจริง แม่งไม่กลับไปฟาร์มป่าตัวเองด้วย
เออมันกลับที่ไหนล่ะมันกลับแล้วมันกลับแล้ว กูเห็นแล้วกูยังเหนื่อยอ่ะ
คอนเทนต์คนท้อ คน คนดูขำคนเล่นเครียด
เออเรื่องนี้จริง
อ่าแม่งปั๊มและ แม่งเห็นจุดบอดไอ้สัตว์
<laughs> มันเป็นมึงมึงไม่ซ้ำเหรออ่ะกูถามดิไอ้แค่เป็นกูกูก็ซ้ำเพื่อน
ไม่แต่มันไม่รู้ไงมันไม่รู้ไงว่า
เออ มันรู้มันรู้ว่าเซอร์ไนท์ฟาร์มทำไมจะไม่รู้มันเห็นเราจะเลนสี่ตัว
ไม่มันไม่รู้ว่า มันไม่รู้ว่าเซอร์ไนท์ของมันลาบขนาดนั้น
อ๋อ ไอ้เหี้ยถ้าเซอร์ไนท์ป่าแล้วกูเล่นโซโลอาร์คเป็นกูกูก็ตัดเว้ยถ้ารู้ว่าตัดได้อะเพราะตัวมันชนะทางกันสุดๆไปเลย
อ๋อกูไปข้างไปข้างหน้าทำไม เอาหน่อยเว้ยไม่สวย ผมปิกไปข้างหน้าทำไม กูยิงไม่โดนวะไอ้เหี้ย
ดี ไม่เป็นไรเพื่อน เล่นยากจริง
เล่นไม่ยากหรอก เราอะ หายไปไหนหมดวะ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งไม่ ไม่ตามผมด้วยถ้ามันตามผมน่าจะได้เล่นอยู่
ไอ้กูกด skill ผิดไอ้แค่กูโดนขัด skill ฟีนกูเลยฟีนไม่ออกซวยเลยกู ไฮริกียังพอได้อยู่นะ
โดนชูดฟรีว่ะ เดี๋ยวกูคุมล่างไว้ไม่รู้ไหวปะ
ใช่กูเล่นบนก่อน
จะลองลัดดู
ยิง สวยเพื่อน โคตรสวย
มันโกรธมันโกรธมันโกรธ
ถอยได้ไหม อยู่ได้อยู่นะ เวลา timing เนี่ย
เอาเดียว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 ดิ
เดี๋ยวกู
โอ้โห
ดังยากอะเพื่อน มันมีคนกันตลอดไง กลับฟาร์มดีกว่าฟาร์มดีกว่า
อืม เสียเวลากูจะสไนไปตายสไนไปตายรอดูรอดู
เหลือเชี่ยอะไรล่ะครับ ซันมึงเอาบัฟฟ้าไป
ขอบูขอบูขอบู เฮียรอชูด อุ้ยรอนานมาก
โอ้โห รอจนแม่งพวงมาลัยเดินมาเห็นอะ
อืม <laughs>
<laughs>
ปั่นกูปะเนี่ยมึงปั่นกูหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยอย่าง ไม่รู้ว่ะตอบยากว่ะ
เจอไหนถามทำไมตีไม่แรงเลยวะ
ทำไม skill ไม่แรงเขาตีแรง
เออ ทำไม skill ไม่แรงเลยวะ damage ไม่ขึ้น
มึงพูดมึงพูดแบบมึงตีแรงไม่ได้เพื่อน โอ้โห skill ตีเขาอะตีแรงสุดแล้ว น่าจะเป็นเซอร์ไนท์ที่กูคิดรู้สึกว่าตีธรรมดาแรงที่สุดเท่าที่กูรู้จักแล้ว
อ่า โอ้ยแม่งเล่นสายตัน
ใช่ เหมือนกูไง
เซอร์ไนท์สายขี้โหดไหมครับตัวจริงก็ต้องมาท้าร่างด้วยร่างกาย ตัวมันระยะไกลครับ มันตีไม่ขี้ตัวมันตีไม่ขี้ บอกไว้ให้รู้ ไม่รู้ก็รู้หน่อย โอ้เราตามว่ะ ไอเฟรมลึกไปป่ะเพื่อน
ไม่ไม่กูรู้ว่ากูตัดได้กูเลยมาเพื่อน
โอเคโอเค
แต่แต้มเราตามอ่ะเล่นเลยปะ เฮ้ยเล่นได้นะเนี่ย
อือฮึ เดี๋ยวตัวเดียว น่าอยู่ผม
เฮ้ยได้ได้
ตายตายตาย
ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือเหลือแค่ดอกไม้อะ
นั่น ไม่ได้เซอร์ไนท์นี่แพ้แล้วเนี่ย โอ้โห damage สามหมื่นสองอะนะ เฮ้ยซัน damage สามหมื่นสี่โอ้ยไคลิกี้หมื่นหก
ไม่แล้วกูทำประโยชน์ไว้ไง
สวัสดีคุณกาลินครับ
กูสร้างผลงาน
เฮ้ยมึงร้านเล็กไงร้านร้านไงเพื่อน object ไง object ไง
ผมรักทุก object นะครับ ผมบอกไว้ก่อน
คือเอาเอาทุกคนคิดว่าเซอร์ไนท์เซอร์ไนท์ของแบบนี้เข้าป่าคุณคิดว่าเราเราจะชนะได้เหรอวะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ